แบ่งงานนิดนึงนะครับ
อ่า
บอลของทีมสีดำนะครับ
ดังในบอลดังเปิดมา มิก มิก มิกเก้าเก้ามิกเก้าเก้าโอ้โห ได้เตะมุมนะครับ น้องมิกนะครับ น้องมิกเปิดมา ดัง ดังได้บอลดังยังไงดี
โอ้โหนี่คือนัวกันสุดๆนะฮะด้าน
โอ้ไปแล้วผมรู้แล้วรู้แล้ว ไป โอ้โห ไป
ได้อยู่ได้อยู่
ไปโอ้ย
ยิง
ยิงโอ้โห
เป็นบอลของขาวนะครับมาต่อโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิงกันตรงนี้นี่ตามไม่ทันนะครับเร็ว
เป็นโกลคิกนะครับจากชาโดอีโก
นนนท์นนนท์ยิ้มหน่อยนนนท์ยิ้มหน่อยนนนท์ยิ้มหน่อย
อย่าเครียด อย่าเครียด
นนนท์ยิ้มหน่อย
เอาแล้วมิก
นี่ข้างขวา
และ
กรรมการยังไงฮะ
เปล่าครับ
ออกเปล่า
โอ้ยเป็นฟรีคิกของฟรีคิกครับใครจะเป็นคน
เฮ้ยฟรีคิกเหรอ ใครจะเป็นคนยิงใครจะเป็นคนยิงฟรีคิก
ฟรีคิกลูกนี้ตัดสินใจกันเลยครับ
เฮ้ย
ใครยิงดิมิก
อย่าเคียงกันอย่าเคียงกันอย่าเคียงกัน
มิกยืนมองอยู่โอ้โหย
ขอเสียงให้พี่น้อง
มิกมิกยังไงดีมิกยังไงดี
โอ้โหซ้ายเน้นๆ
ด้านด้านหลังโกระวังนะครับ
หน้าหลังโกระวังนะครับหน้าหลังระวังนะ
ด้านหลังโก
เรา
ครับ หน้าหลังระวังนะครับ
เราเดินก่อนเลยนะครับข้างหลังโกระวังนะครับ
Be careful be careful
ข้างหลังโกนะครับ
Be careful โอเค Be careful นะ
มีประกันไหม
โอเค โอเค take care โอเค เอาหลังรับดีกว่ายาวหน้ารับเพราะเราต้องเล่นซีรีส์กันอยู่ ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆนะ
มิกยังไง มิก โอ้ยมิกตกมิกตกมิกตกโอ้โหโอ้โหไปวุบไปไปไป
อุ้ย
โอเคโอ้โหไป
เฮ้ยอาจารย์ผม
ยังไงดี ดัง ดัง ไป
มามิกเฮ้ยติดยังออกมิกยังใจ
โอ้ ติดดัง ดังยังไงดีดัง ดังนะ
ยังไงฮะเมื่อกี้มองไม่ทันนะ
แต่โบมาแต่โบมาแต่โบ
แต่มุมครับ
อีกก็บุกต่อฮะ
สีดำบุกต่อครับ ยากไม่เกิดนะฮะตอนนี้บูมนะครับจะเป็นคนเปิดวงครับ ลูกนี้โอ้ย
ถูเปิดโดมาโอ้โห
สูง
นะครับสกัดมา
เห็นไหมมันมาอีกแล้วเห็นไหม
อาจารย์ไม่ได้เรียกมันเลยตอนแรกก็ไม่มา
ดังส่งให้บูมบูมหมุนอยู่
หมุนไปโกงนะฮะอ้าวเฮ้ย
บูมหมุนอยู่ ถอย ถอยยังไงดี
ถอยมีการย่ำกันนะ
ส่งไปโอ้โหหมุนไปส่งไป
เฮ้ยสวนถอย
ถอยถอยได้บอลอยู่
ถอยเอ้าลูกเอ้าอย่าเลี้ยงบอล
ไป ไป ถอยถอยได้บอลอยู่โอเคมิกมิกมิกโอ้โหมิกสวยมากมิกสวยมากมิกมิกมิกไปตามมิกไปตามมิกโอ้โหมิกคนเดียวหลบไปห้าคนนะครับ
อย่าเลี้ยง
คนเดียวหลบไปห้าคนนะครับ
มามากกว่านี้พี่ก็เลี้ยงครอบครัวไปแล้วนะ.